มาอีกตัวแล้วครับ AIWA เอ็ม ไอ X สามสามศูนย์ นะ Meteor เวอร์ชันสองนะ เรียกว่าเป็นตัวใหม่ที่เรามารีวิวจาก Ready to Use บลูทูธเวอร์ชันใหม่แล้วเป็น ห้า ห้าจุดสาม นะครับ ลำโพงเป็นสเตอริโอ มันออกสอง สองตัว สองข้างคูณสอง สามสิบ วัตต์นะ ใช้ได้ถึง หกถึงเจ็ด ชั่วโมง มีปุ่มปรับเบสต่างหาก อ่ะ เดี๋ยวมาลองเปิดดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
Welcome to AIWA. Bluetooth mode.
อ่า บลูทูธหมดเดี๋ยวไป
Bluetooth connected.
อ้าว Connect เลย เดี๋ยวลองดูที่ว่า Bluetooth Connect อันนี้ไม่ได้ปรับ อ่า เลื่อน เลื่อนถอยหลังสิปกติถ้าเป็นทั่วๆไปจะมีช่องระบายลมเบส ตัวนี้เห็นคร่าวๆว่ามีด้านหลัง แต่ว่าแรงลมมันไม่เยอะ ลมมันจะพุ่งไปข้างหน้า ด้านล่างก็ไม่มีอะไร แต่ว่าน้ำหนักหนักดีมาก มีพอร์ต ยู เอส บี อ่า aux in ไมโครโฟน แล้วก็ ดี ซี เป็น ยู เอส บี Type C ใช้ S เอส ดี card
Maximum volume.
Maximum ก็คือเสียงสูงสุด เหมาะมากจะเปิดในร้านอาหาร ในคาเฟ่ที่เขียนเสียงเงียบๆอะไรเงี้ย ไม่หนักเบสจนเกินไป เพราะว่าเสียงมันพุ่งมาข้างหน้า
Para bailar la bamba, para bailar la bamba te
네가 나를 불러줄 때마다 설레.
อ่าได้ยินฮะ เนี่ยเสียงชัดแล้ว ไอ้ไมค์อยู่ใกล้ตัวไวเลสมันก็เลยหอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามโอ้ใช้ได้เลย ภาพรวมใช้ได้ดีมาก สัญญาณที่ได้จากบลูทูธจาก ยู เอส บี หรือแม้กระทั่งไมโครโฟน ใครจะไปเปิดท้ายขายของมีไมโครโฟนตัวเดียวเปิดทั้งเพลงเปิดทั้งไมโครโฟนได้ยิ่งดีใหญ่เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ Ready to Use ครับ